ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่ว่า what's up คุณก็อยู่ในช่องออน Channel ก็ถามว่าวันนี้เราจะมารีวิวซาโบกันนะครับ ก็ถ้าถามว่าผมอัดคลิปเกมไหนมากกว่ากันระหว่างเกม One Piece Epic Catcher กับ One Piece Border Rush One Piece Epic Catcher นะครับ เดี๋ยวนี้แทบไม่ได้อัดแล้วไม่ได้อัดบ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะครับ อัดเป็นบางทีแล้วนะครับ เพราะว่าเบื่อไม่หนุกแล้วนะครับ One Piece เนี่ยหนุกกว่าอะไรตัวละครที่ แต่ก็ยังอัดอยู่นะครับ เอาใจสาวกที่ดูแต่ก็โดยรวมไม่ค่อยมีใครดูหรอกมาจาก One Piece Border Rush คลิปเก่าๆพี่ เดี๋ยวอย่านอกเรื่องไปอัดซาโบกันเลยครับ ไปกัน ก็ซาโบที่ผมได้มานะครับ ผมซื้อรหัสจากกลุ่ม ผมแลกรหัสจากกลุ่มพี่เอกพัฒน์โชจิตนะครับ อืม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยรีวิวดูฟังแล้วกันนะครับ นี่ ครับก็เป็นพี่ชายของลูฟี่ซาโบ หรือซาโบนั่นแหละครับ หรืออะไรก็แล้วแต่หัวทองอะไรก็แล้วแต่เด็กเว้นหัวทองอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมเรียกกันน่ะ ความสามารถของซาโบค่อนข้างที่จะดีมากๆ บอกเลยนะเคาน์เตอร์หน้าโรเจอร์มีหน้าแหกกันได้นะครับ ไอ้ถามว่าควรใช้โรเจอร์ไม่ใช่ทุย พูดผิดควรใช้ซาโบตัวไหนดีกว่า ถ้าเมื่อเพื่อนๆมีสองตัว มีซาโบร่างนี้ตัวเนี้ยตัวนี้เลยนะ กับตอนกับอีกตัวหนึ่งเป็นตอนที่ยังไม่ได้กินผลปีศาจทีแต่ผมขึ้นภาพไปดู ก็ถามว่าซาโบตัวไหนดีสุดนะครับสำหรับความคิดเห็นของผมตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีสมมติเพื่อนๆมีทั้งสามตัวเลย เออไอตัวนี้มันไม่ค่อยดีนะครับ ตรงที่ว่ามันก็โกงของมันนั่นแหละ อาจจะโกงของมันนะครับ แต่แบบ เออแบบมันไม่เหมาะอะ ถ้าเทียบกันจริงสองตัวนี้ผมว่าซาโบนู้นโหดกว่านะครับ ก็แล้วแต่ความชอบด้วยนะครับ ไป ผมบอกเลยนะว่าซาโบตัวนี้เป็นตัวที่เคาน์เตอร์แชงได้คูชได้ไม่ใช่ เคาน์เตอร์ราชาโกสลัดโกดีโรเจอร์ได้ง่ายมากนะครับ ง่ายมากแล้วก็เท่ด้วยนะครับ ดูดิ ฟิวพลังไฟท่านก็เราไปเริ่มดูเนื้อหาคลิปกันเลยนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ ผมก็อาจจะพยายามเล่นให้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นรีวิวโดฟามิโกนะครับซอสอ๋อไม่ครับ ถามว่าผมหาซาโบตัวนี้มาอัดนานไหมโคตรนานเลยครับ ผมเคยเปิดซากะกะทุยกา เออไม่ใช่ดิ ผมเคยเปิดกาชานะครับ อุนจิไม่ใช่ ผมเคยเปิดกาชาสุ่มสหะทุยสุ่มไม่ใช่ ผมเคยสุ่มกาชาหาซาโบงบสองร้อยเพชรมาก่อนนะครับ มันไม่ได้ เออนะมันไม่ได้ก็เลยต้อง ตอนแรกก็ซื้อนะครับ แต่มันเวลน้อยกว่ารหัสนี้ไงก็เลยแบบก็เลยแบบเผื่อทำไอดีหายนะครับเพราะเผื่อทำไอดีหายแล้วนะครับ ครั้งที่สองครั้งล่าสุดครั้งนี้ ผมอยากได้ผมก็เลยไปหาแล้ว แล้วก็กลางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยเลย ก็ไปดูกันเลยค่าพลังของผมก็ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ นี่ซาโบโคตรเท่เลยครับ โคตรเท่อะโคตรดีที่ผมได้อัพหลังนะครับ ก็คือไม่มีหุ้ยซาโบเขาใช้สองตัวเลยทีมนี้ เห็นไหมผมบอกแล้วมันยังนิยมอยู่นะครับ บักปลอบใครพิมพ์มาเนี่ย บักปลอบ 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 <laughs> บักปลอบ <laughs> มีคนแชทหาผมด้วยพิมพ์ว่าบักปลอบ คืออะไรครับเนี่ย โอ้เห็นไหมซาโบมันยังนิยมอยู่นะครับ ใช้ทั้งสองตัวเนี่ย ถือว่าเอาเรื่องครับ ผมบอกแล้วไงมันเคาน์เตอร์แชงคูดผมไม่ได้เตรียมนะ มันเคาน์เตอร์แชงคูดได้ง่ายดีอ่ะ มันก็เลยยังมีผู้เล่นอยู่บางส่วนนะครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราจะปึ๊บ รับปิ้วปิ้วผมโดนนะครับเห็นไหมมันผมบอกแล้วมันโหดครับท่านผู้ชม มันยังโอ้โอ้โอ้จะตายจะตายครับท่านผู้ชมอีฟิวปึ๊บ โอ้โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย skill มันจะติดอัคคีและจะติดพิษไฟนะครับ โอ้ย อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ ถ้าเวลน้อย แต่ถ้าโดยรวมแล้วถ้าเวลค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วอ่ะ มันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมรอชาโบก่อนนะครับ ชาโบ ชาโบช่วยซาโบ ครับ ซาโบนะครับ ซาโบ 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 ปิ้ว ผมว่าถ้าให้ผมเลือกนะระหว่างซาโบตอนกินผลปีศาจกับตอนไม่กิน ผมว่าแบบไหนเท่กว่า ผมว่าตอนที่กินแล้วเนี่ย ออร่าไฟอย่างเท่ครับ เท่กว่า S อีกนั้นเนี่ย แต่ S ก็ได้แค่อัน แต่ S ก็ยังเป็นตำนานอยู่ในหัวใจ คนที่ได้ดูวันพีซมารีฟอร์ดนะครับผมว่าน่าได้ดูกันทุกคนเลยเพราะภาคนั้นน่าเป็นภาคที่ เรียกกระแสวันพีซได้เยอะที่สุดแล้วเพราะเป็นภาคที่คิดว่าน่าดูแล้วก็ ซึ้งมากที่สุดแล้วครับมารีฟอร์ดเนี่ย ภาคของมารีฟอร์ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าโอ้โห เกมค่อนข้าง lag ครับ ถ้าปกตินะ ผมไม่รู้ว่าจะใช้แอปไหนจะให้มันหาย lag นะ ก็ขอบคุณหนึ่งร้อย sub มากเลย ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ ร้อย sub นี่ เออ skill skill หมัดไฟหาย นะครับ ก็ขอบคุณร้อยสอง sub มากนะครับ ก็แบบไม่รู้จะพูดยังไงอ้อย จนไฟเผาครับ โอ้ผมว่าผมว่าผมผมหนีก่อนนะ ผมหนีก่อนละ ผมหนีก่อนละ วิ่งครับรัด อืม เดี๋ยวเรารอ skill cooldown ก่อนนะ มันวางไอ้ตรงนี้ไปนะครับ เราไปไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวผมว่าเราขึ้นไปข้างบนไป เฝ้าที่ของเราดีกว่านะ เราไปเฝ้าที่ตรงนี้ดีกว่าครับ สามสิบนะครับ สามสิบวิสุดท้าย นะครับ มีฮอกตาเหี่ยวความจริงชนะผมชนะได้นะเลือดผมน้อยกว่าเขาเลย เนี่ยใช่ครับเลือดผมน้อยกว่า พิวครับตายครับมีฮอกตาเหี่ยว เจ็ดหกห้าสี่สามสอง หนึ่งศูนย์นะครับก็ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วครับก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถหาซาโบไปปั้นไปเล่นกันได้แล้วนะครับบายจ้า